ไปแล้ว ถอยไปไกลเลย เห็นยัง เห็นยังคะทุกคน เห็นยัง เห็นยัง มันสวีปรางเห็นยัง เห็นไหมคะ สับรางเข้ามาแล้วค่ะ พอรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเข้ามาในสถานีแล้ว บีมก็จะกลับเข้าไปสู่สภาพเดิม
รถไฟฟ้าจะมาถึงในอีก สามสิบ วินาที
เข้ามา แล้ว
The next train will arrive in thirty seconds.
แล้วเหล็กก็จะกลับไปเหมือนเดิม เรียบร้อย ไปแล้วค่ะ มันสวยนะ ถ้าเรามาถ่ายตอนกลางวัน วันนี้เรานอกใจ บี ที เอส หนึ่งวัน ตอนนี้อยู่บนสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีสำโรง บี ที เอส สวนกัน ไปแล้ว เสียดาย โครงเหล็กตรงนี้บัง
ผู้โดยสารโปรดทราบ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณปิดประตูกรุณาหยุดเพื่อรอรถขบวนถัดไป
สวนกันตรงนั้น อุ๊ยสวยงาม
และห้ามเล่นหรือหยอกล้อกันขณะรอขบวนรถ ขอบคุณค่ะ
เลิศ
Attention! When you hear the door closing sound, please stand back and wait for the next train.
ว้าว
Do not run or play on the platform. Thank you. Or climbing on the train. Thank you.
มาดูรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสับรางกัน แสดงว่าตอนนี้กำลังจะมีรถเข้ามาในสถานีสำโรงค่ะ มาดูโค้งสวยๆของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกัน พอรถเข้าสถานี บีมก็จะสลับเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะคะ รถเข้ามาแล้ว ถ่ายแบบนี้แทบจะหยุดหายใจ
รถไฟฟ้าจะมาถึงในอีก สามสิบ วินาที The next train will arrive in thirty seconds. ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระวางเครื่องมือ พร้อมกับหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออกก่อน ขอบคุณค่ะ Attention! Please queue up behind the yellowline as indicated and allow other passengers to exit the train. Thank you.
สุดยอดมากค่ะ นานๆเห็นที สถานีรถไฟฟ้าศรีด่านค่ะ ตารางรถเยอะมากวันนี้ขนาดเป็นวันอาทิตย์ โน่นค่ะ ข้างบน กำลังมุ่งหน้าไปสำโรง ตั้งแต่เช้ายันบ่าย เพิ่งจะได้เข้าบ้านค่ะ วันอาทิตย์ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมสายสีเหลืองพร้อมกับสับราง วันนี้ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองตอนกลับ นี่ค่ะ ออกมาแล้ว เหลืออีกสองเที่ยว แต่หมดอายุเสียแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าคุ้ม สัปดาห์หนึ่ง สิบเที่ยว สองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มีตั๋วรายเดือนด้วย สำหรับบุคคลทั่วไปแล้วก็นักศึกษา ก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ก็นั่งสายสีเหลืองทั้งไปทั้งกลับ กลับไปกลับมาถ้าหากใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ